โอ้โหไม่ไม่ต้อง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 ขนาดนี้โอเคเอาง่ายๆดีกว่า <laughs> โอเคก็ พี่อีท แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ก็บอกว่าอยากได้เงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลศรีธัญญาก็พวกเราก็เป็นทำเงินแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วก็เลยร่วมร่วมยังไงดีแป๊บเดียวรวมตัวกันแป๊บเดียวเพื่อเพื่องานนี้ฮะ ก็พูดไม่
ขอบคุณขอบคุณเลย
โอเคขอขอบคุณมากนะกัน
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับพี่ทศนะครับที่เป็นโต้โหนะครับในการจัดงานในครั้งนี้ อีกหนึ่งท่านก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับโดยเฉพาะในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ศิลปินนะใคร
อ่ะศิลปินพี่อีทเลย
เอาพี่เลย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 
พี่ครับพี่ครับพี่ พี่เป็นตัวแทนนะครับศิลปินที่มามอบความสุขให้กับเราศิลปินจิตอาสา
ทำไม
และตรงนี้ให้ผู้บริหารขึ้นเนี่ยผม
อีทอีทอีททำไมทำไมถึงเกิดคอนเสิร์ตนี้แล้วทำไมเอาไปแล้วไปทำอะไรแล้วเกิดประโยชน์ยังไง
ครับ อ่า คือผมไปตามรอย พี่ที่ผมเคารพคือพี่ดีครับพี่ดีเป็นคนที่ให้ front ตัวนี้มาว่า I am from ศรีธัญญา ซึ่งพี่ดีทำกิจกรรมนี้มาเพื่อจะโปรโมทให้ทุกคนเข้าใจ โรงพยาบาลศรีธัญญา ให้ให้มากขึ้น ความรู้สึกของคนที่ออกจากโรงพยาบาลศรีธัญญาที่โรงพยาบาลบอกว่าแค่รักษาหายเสร็จเรียบร้อยแล้วถุงยาก็ไม่สามารถที่จะบอกว่ามาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาได้ ซึ่งตรงนี้เรา พี่ดีก็พยายามที่จะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนความรู้สึกของทุกคนว่าโรคนี้ ไม่ได้เป็นโรคที่เลวร้ายเพราะทุกคน แม้แต่ตัวผมเองก็สามารถเป็นได้แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ ว่าเรามีโรคทางจิตเล็กๆอยู่มันเกิดจากอาจจะเกิดจากความ กลุ้มกลัดกลุ้มใจ สิ่งต่างๆที่บีบรัดเรามันสามารถจะเป็นได้ซึ่งผมว่าทุกคนสามารถเป็นโรคนี้ได้พี่นี่ก็เลยคิดว่าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจแบบ
อ่ะ
สบายๆนะครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้น
แค่นี้พอ
เรียนเชิญนะครับพี่นี่ครับนี่ I am from ศรีธัญญานะครับจากคนนี้ครับผู้ชายคนนี้เป็นคนที่จัด และคิดคำนี้ขึ้นมาครับเรียนเชิญครับพี่นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ทำอะไรเต้นๆแล้วไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวพี่ปูรีบพี่ปูรีบ
ครับผม อ่าพี่ปูครับ
อ่ะตอนนั้นขอพี่จันเลยครับพี่จัน
บรรยากาศการเพลง อ่าเพจอีจันนะครับอ่าเชิญครับ
ทำไมถึงได้มาร่วมด้วย
ไม่ได้ร่วมเป็นตัวแทนของพี่เอก
นั่นไง
อ่านี่ไงนะครับ
มันเป็นการจุดประกายเพราะว่าเรา ได้ไปทำงานร่วมงานในวันหนึ่งก็คือเอาดนตรีไปให้คนไข้
ครับ
ที่เขาอยู่เป็นปีๆเนี่ยได้ร้องเพลงแล้วพอเขาได้ร้องเพลงปุ๊บน้ำตาเขาไหล
ครับ อืม
เขากอดกันแล้วเขามีความสุขมาก
ครับ
คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณป่วยคุณเป็นหวัดเจ็ดวันคุณหาย
ครับ
แต่ถ้าคุณเป็น จิตคุณอาจจะอยู่หนึ่งปีสองปีบางคนอยู่ทั้งชีวิต
ครับ
แล้ว มันคืออะไรการที่จะอยู่ไปวันๆนะคะ
ครับ
ดนตรีก็ดนตรีจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้น และเราก็เลยคิดห้องที่เป็นห้องดนตรีบำบัด
ครับ
ขึ้นมาสองห้อง ห้องหนึ่งจะเป็นสำหรับคนไข้อาวุโส
ครับ
อีกห้องหนึ่งจะเป็นสำหรับวัยรุ่นที่
ครับ ครับ
เกิดจากสารเสพติด
ครับ
ค่ะ และนี่ก็คือโครงการหนึ่ง แล้วพอเล่าให้พี่ฟังทุกอย่างก็เกิดขึ้นภายในเวลาไม่เกินหนึ่งวัน ก็เลยเกิดคอนเสิร์ตนี้
อืม
ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่มาร่วมกัน แล้วก็เป็นหนึ่งสะพานบุญที่เราจะไปสร้างบุญ มันเป็นบุญที่มันมีคุณค่าต่อจิตใจมากๆ มีบุญที่
ครับ
มันมีคุณค่าต่อคุณภาพชีวิตของคนที่เป็นทุกข์มากๆจริงๆนะคะ
ครับผม
ก็พี่จันขอ
ปรบมือดังๆให้เป็นกำลังใจกับคอนเซ็ปต์นี้ด้วยครับ
ครับผม ครับผมนี่คือคุณสมปรารถนานาวงศ์ครับผู้บริหารอีจันนะครับ
สนุกสนานกันกับช่วงแรกเลยไหมครับ
อ่าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งท่านครับขอขอขออีกหนึ่งท่านครับผู้บริหาร Max โฟร์ทีนอ่ะ
อ่าอ่าอ่างั้นพี่จันขออนุโมทนาบุญกับทุกคนเลยแล้วกันนะคะ
ครับสาธุสาธุสาธุนะครับต่อไปครับผู้ผู้บริหารของ Max โฟร์ทีนสักหน่อยครับสักนิดหนึ่งครับสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ก็ต้องบอกครับว่าผมสิริเวชสุภาพรนะครับ เราเป็นค่ายน้องใหม่ Max โฟร์ทีน นะครับ ก็พี่ทศเนี่ยครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็พี่ทศมาบอกว่าร่วมงานบุญแล้วเราก็เลยบอกว่าเต็มที่ใช่ไหมพี่ ถ้าถ้างานบุญเนี่ยยังไงเราก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็กับโรงพยาบาลเนี่ยเราก็คิดว่าการช่วยคนเนี่ยยังไงก็โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เรามีเอ่อมีของมาจำหน่ายอยู่ข้างหน้า
ร่วมด้วย
รายได้ทั้งหมดเนี่ยที่ขายไปอาหารเสริมข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาด้วย
อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆครับ
นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับอีกหนึ่งท่านมีความสำคัญมากครับโรงพยาบาลศรีธัญญาครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญาแพทย์หญิงมัทุรดาสุวรรณพงศ์ครับกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
เป็นตัว อ่าเป็นตัวแทนครับ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะพอดีท่านผอ.กำลังเดินทางอยู่นะคะ
ครับ
ก็กราบขอบพระคุณทั้งศิลปินนะคะ ทั้งผู้ที่คุณจันทร์ที่คิดริเริ่มนะคะร่วมกับคุณปวีณาครั้งแรกเลยที่ไปที่ศรีธัญญานะคะ แล้วก็ขอบคุณโรงเบียร์ที่ให้สถานที่นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่วันนี้ได้เป็นสะพานบุญ แล้วก็ได้ทำบุญกับคนไข้จิตเวชทุกท่านขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับนี่คือโรงพยาบาลศรีธัญญาเดี๋ยวไปสนุกกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณนะครับผู้บริหารทุกท่านนะครับผู้บริหารโรงเบียร์ขอบคุณผู้บริหารอีจันนะครับแล้วก็ตัวแทนศิลปินแล้วก็ผู้บริหารของ
ช่วงนี้
Max ด้วยนะครับอ่ะ